tinyPan ก็เราจะมาเริ่มจากฝั่งนี้กันนะคะ นี่จะเป็นไอติมนะคะ slow มาก น้ำแข็งใสของ SWAN นะ ตรงนี้ก็เป็นพวกวาฟเฟิลโอริเกอร์นะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ slow มาก นี่ก็จะเป็นปอมๆนะคะ เป็นขนมปัง เนี่ยค่ะ มุมนี้ก็จะมีพวกคิตตี้โดนัทนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบใหม่นะคะ slow นิดหน่อยนะคะ ก็มีสีม่วงด้วยนะคะ แล้วก็สีเหลือง ตรงนี้จะเป็น cinnamon นะคะ ก็จะมีวาฟเฟิลสองสีนะคะ ก็มีเค้ก มีโดนัท slow กว่าที่คิดไว้เยอะมาก ขนมปัง อันใหญ่นะคะของคิปรู slow มาก นิ่มมาก ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่เทียบกับมือ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเมลอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกุหลาบของร้าน SWAN นะคะ สองสีนะคะ มาดูอันแรกกันก่อนนะคะ สีชมพูมุกนะคะ นี่ นี่ค่ะร้าน SWAN นุ่ม slow มากนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นกุหลาบมากๆ อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าสีมันจะอ่อนกว่า นี่ slow มาก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสกุชี่ไม่แท้นะคะ แต่ว่า slow มากนะคะ นี่ แพ็กเกจน่ารักมากนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วย ตรงนี้ก็มีนะคะ เป็นสีแดง แล้วก็สีชมพูอ่อนนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ของโอริเกอร์นะคะ สโลว์มากนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นขนมปังด้วย ขนมปังนะคะ ก็สโลว์มากใหญ่มากนะคะ มีหลายแบบนะคะ มีแบบยาวด้วย สโลว์เหมือนกันนะคะ ขนมปังปอนนะคะ แต่มันไม่น่าเห็นความสโลว์นะคะ มันอยู่ในแพ็กเกจ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมก่อนเข้าร้านนะคะ ด้านบนก็จะมีพวกเอ่อขนมปังพัฟนะคะนะคะ มีครีมพัฟปอมๆนะคะ สองสี น่ารักมากเลยสโลว์ด้วย แล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้สโลว์มากเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกมุมสกุชี่ไม่แท้นะคะ แต่ว่าราคาไม่แพงนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ มีสโลว์ มีถั่วนะคะ ก็ชิ้นใหญ่อยู่นะ เยอะมากเลยก็สามารถมาเลือกดูกันได้นะคะ สองชิ้นร้อย มิฟฟี่รุ่นใหม่นะคะ ก็จะเป็นบานขนมปังนะคะ แล้วก็มีมาการองนี่ น่ารักมาก คาเฟ่ดีเอ็นครีมพัฟนะคะ รุ่นใหม่ โดนัทคูลเลอร์นะคะ สโลว์มากอะนิ่มมากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของพี่เฟย์นะคะ เป็นของร้าน Toy Box Shop นะคะ อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ หรือว่าเขียวไม่แน่ใจนะคะ สโลว์มากๆนะคะ นางฟ้านะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ผลไม้ก็จะมีพูนินะคะ มีของไอบลูมสับปะรดของไอบลูมนะคะ ที่มันเป็นแบบเสียบปากกาได้นะคะ หน้าตู้นะคะก็จะมีพวกซาลาเปานะคะ พวกลูกพีชอันเล็กนะคะวานมิลลี่นะคะ แล้วก็แทงเกอร์จิ๋ว นี่นะคะ ทุกคนเราได้ของกลับไปรีวิวด้วย ก็เดี๋ยวพอเราถึงบ้านเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ มาตามสัญญานะคะ เราจะมารีวิวสกุชี่ที่เราได้มานะคะ แต่ว่าที่จริงเนี่ยเราควรจะถ่ายเมื่อวานตอนที่กลับร้านมาใช่ไหมคะ แต่ว่าเออมันดึกนะคะ คือมันไม่ได้ดึกหรอก คือมันแบบเย็นแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีแสง เราก็เลยคิดว่าถ่ายวันนี้ดีกว่านะคะ เราว่าทุกคนน่าจะเดาออกแล้วนะคะ ว่าเราได้อะไรมา นี่นะคะก็จะเป็นกุหลาบนะคะของร้าน SWAN เนาะ ในวิดีโอเนี่ยที่เราถ่ายมานะคะ เรามีแบบถ่ายรีวิวตัวสกุชี่ไปด้วยนะคะ ก็แบบถ่ายให้ดูว่าเออมันมีกุหลาบอะไรอย่างงี้นะคะ มีสองสี ให้ดูใกล้ๆก็สีสวยมากๆเลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่แพ็กเกจก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโบนะคะ แล้วก็เป็นรูปกุหลาบ นี่ ก็จะมีเขียนว่า Baby Rose นะคะ ก็จะมีโลโก้ร้าน SWAN นะคะคำเตือน มีไลน์มี ไอ จี อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ลองไปเช็คดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะสีนี้ให้ดูก่อนนะคะ นี่เราแกะครั้งแรกเลยนะคะ เมื่อวานที่ได้มาเนี่ยเรายังไม่ได้แกะออกมาจากแพ็กเกจเลยนะคะ ความรู้สึกคือแบบแค่จับอย่างนี้นะคะ มันก็นุ่มมากแล้วนะคะ โอ้สโลว์มาก กลิ่นแบบหอมกุหลาบมากเลยนะคะ แบบเป็นกลิ่นที่ควรหอมแต่มันไม่ฉุนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลายเส้น SWAN ด้วยนะคะ สีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีที่อ่อนกว่าดอกเมื่อกี้นะคะ แพ็กเกจก็เหมือนกันเลย รูปทรงเดียวกันเลย แต่ว่าแค่คนละสีนะคะ อืมสโลเหมือนกันเลย แต่ว่าดอกนี้เรารู้สึกว่ามันนิ่มกว่า ส่วนกลิ่นนะคะก็ไม่เหมือนกันนะคะ ดอกนี้จะเป็นกลิ่นที่แบบหอมแล้วก็อ่อนกว่านะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกลิ่นแบบแรงๆนะคะ โทนมันจะออกมุกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับขนาดนะคะ ถ้าเทียบกับมือเราก็ประมาณฝ่ามือพอดีนะคะ ค่ะ การรีวิวกุหลาบนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่พี่หงได้เลยนะคะ ก็ ไอ จี นะคะ เราจะใส่ไว้ตรงนี้เลย แต่ว่าทางหน้าร้านเนี่ยเราไม่แน่ใจนะคะว่าหมดหรือยัง แต่ว่าเมื่อวานที่เราไปเนี่ยมันเหลือน้อยมากแล้วนะคะ แล้วก็พี่เขาขายส่งด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าหน้าร้านจะมีพอขายไหมนะคะสำหรับราคานะคะ ก็ดอกละหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่เราคิดว่ามันก็คุ้มกับเนื้องานนะคะ แล้วก็คุณภาพมากสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะคะ ใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย